ข้ามมาที่ฝั่งของความฮอตของคนนี้กันบ้างค่ะสำหรับน้องป๊ายปายโอริโอ้ค่ะทุกคนค่ะ ปกติแล้วเนี่ยแฟนๆก็เห็นเขาในมาดของนักร้องใช่ไหมแม่ นักแสดง นักธุรกิจนะคะทุกคนค่ะ แต่ตอนนี้นะอีกหนึ่งความฝันของน้องค่ะ ก็เรียกว่าเป็นจริงแล้วนะแม่ นั่นก็คือการเป็นนักแข่งรถนั่นเองค่ะทุกคน เออนะคะ กับทีมนี้เลยนะคะ TOYOTAGAZOORacing Star Team ค่ะ แล้วตัวน้องเองเนี่ยก็เตรียมที่จะฟิตร่างกายนะคะ แล้วก็ความพร้อมค่ะ เพื่อจะลงแข่งนะคะ สนามแรกในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ที่บางแสนด้วย ใครจะไปบ้างยกมือขึ้น เออ <laughs> อ่ะไปแล้วนะยกมือแล้วนะไปด้วยกันนะ <laughs> นะคะทุกคนค่ะอ่ะ งานนี้ค่ะดาราเดลี่นะคะ เลยขอคว้าตัวน้องปายเนี่ยมาสัมภาษณ์แบบ Exclusive กันสักหน่อยค่ะ ถึงการทำงานนะคะ ในครั้งนี้รวมไปถึงให้พูดถึงความฝันในครั้งนี้แม่โหได้ทำตามความฝันแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มาสนใจในเรื่องของความเร็วได้ยังไง มีใครเป็นไอดอลในการแข่งบ้าง เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับ โตโยต้านะครับในในโปรเจกต์ TOYOTAGAZOORacingThailand ครับผมเป็นอีกหนึ่งความฝันของของเรา คือเราชอบการขับรถหรือว่าชอบการที่ขับรถขึ้นเขาหรือขับรถลุยน้ำอยู่แล้ว อันนี้โอกาสดีๆได้มาถึงเราก็เลยร่วมเข้าแข่งขันครับ ครั้งแรกในชีวิตด้วยเออก็คือตื่นเต้นทุกๆทุกอย่างคือใหม่หมด เป็นนักแข่งหน้าใหม่ครับ ก็ขอให้ทำให้เต็มที่ก็พอแล้ว เราไม่อาจจะไม่ได้หวังในใน part ที่จะต้องได้ที่หนึ่งแค่แค่อยากทดสอบความสามารถตัวเองใช่เราชอบขับรถอยู่แล้ว ยิ่งยิ่งได้ร่วมงานกับโตโยต้าโตโยต้านี่คือระบบความปลอดภัยเขาแน่น คือเราก็ศึกษาข้อมูลมาคือทุกอย่างมันมันอยู่ในองค์ประกอบมาตรฐานหมด เราก็เลยอ่ะตอบตกลงไปก็สนามจริงครับอ่าต้องลองต้องไปต้องไปทำข่าวทุกๆภาคนะไอดอลในการแข่งรถอ่ะเราก็เห็นพี่กระแตแล้วก็มีพี่ปังปอนใช่ใช่ครับผมชอบความท้าทายชอบความท้าทายอยู่แล้วยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมนักแข่งหน้าใหม่ครับ เป็นในรถรุ่นโตโยต้ายาริส One Make Race ครับ เรายังไม่ได้ลองประเดิมสนาม เห็นแต่รูปร่างหน้าตารถใช่
อ่าเป็นยังไงแม่น้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความฝันของน้องที่น้องอยากจะทำจริงๆน้องก็คือชอบในเรื่องของความเร็วอยู่แล้วชอบเรื่องของการขับรถอยู่แล้วเออแล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะก็มีการเปิดตัวเนาะเรียกว่าเป็นการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะคะในฐานะที่เป็นนักแข่งรถน้องใหม่ด้วยทุกคนซึ่งน้องเองเนี่ยก็มีความภาคภูมิใจแบบสุดๆเลยนะคะก็มีการโพสต์รูปโหเท่ๆเยอะแยะมากในชุดนักแข่งทุกคนเป็นไงแม่
เราว่าเท่มากนะ
เท่จริงทุกคน คือดีมาก แล้วคือสรีระกับชุดก็คือ โอ้บอดง body ได้หมดเลย เออ คนนี้คืออย่างที่บอกกันไปเท่ก็ได้ ยิ้มก็คือหวาน เอาสิ กลมกล่อมนะคะทุกคนค่ะ ในคนคนเดียวกันไปเลย ซึ่งน้องก็เขียนแคปชั่นนะ ด้วยความภาคภูมิใจนะคะ ก็พูดถึงการเปิดตัวเป็นนักแข่งรถหน้าใหม่นะคะ แล้วน้องก็ลงในรุ่นของ Yaris One Make Race นั่นเองนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ขอบคุณทางโตโยต้าด้วยนะคะ ที่สานความฝันและมอบโอกาสดีๆให้ เออ ลงแค่นี้ยังไม่พอความเท่ยังไม่หมดแม่ อันนี้ขอเป็นแบบ group shot บ้างนะคะ ก็มีการโพสต์รูปตัวเองค่ะ กับน้องมิย่าแล้วก็คุณปังปอนด้วย นี่เลย เรียกว่าเป็น Dream Team เออ ชนะไหมแม่
ต้องชนะดิ
นะ <laughs> ชนะดิชนะใจไปแล้วหนึ่งเอ
อ่า
อนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็มีแคปชั่นค่ะบอกว่าความเร็วไม่เคยแพ้ใคร แต่หัวใจทำไมถึงแพ้เธอ no <laughs> oh no ของจริงทุกคนค่ะ น่ารักแบบนี้ เออ แม่เท่ๆอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะ แล้วชุดขาวน้องใส่ขึ้นมากนะ เอาจริง ทุกคนค่ะ เออ แล้วเมื่อกี้มีช่อดอกไม้เหรอ อะไรอย่างงี้ <laughs> นะทุกคน อ่ะ น้องนุกเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์เขาบอกว่าอีกแล้วเหรอเพื่อน เออ อันนี้เป็นในทางโซเชียลของน้องปายใช่ไหมอ่ะไปดูโซเชียลของน้องนุกกันบ้างค่ะ น้องนุกเนี่ยก็ได้มีการโพสต์รูปนะคะ เอ้ยน้องปาย <laughs> น้องปายเป็นน้องนุกไปแล้วล่าสุด เออ อ่านข่าวแบบงงๆ น้องนุกค่ะ ได้โพสต์รูปนะคะ ที่มีการที่น้องปายเนี่ยเห็นไหมฉันอ่านเธอ <laughs> น้องปายนะคะ มีการถือช่อดอกไม้นี่เลยนะคะ ซึ่งเป็นช่อที่เจ้าตัวเนี่ยส่งไปให้นะคะ ส่งไปยินดีกับนักแข่งรถคนใหม่ด้วยนะคะ น้องเขียนแคปชั่นค่ะบอกว่าป๊ายปายโอริโอกับความเร็วทำให้เต็มที่กับสิ่งที่ชอบ ลุยให้สุดแล้วก็มีแฮชแท็กค่ะ ข้างๆตรงนี้เสมอ เอ้ย แม่ หัวจิตหัวใจจริงทุกคนค่ะ ข้างๆตรงนี้เสมอมันดูมีความหมายนะเอาจริงๆนะคะ รักในการ support ของน้องคู่มากๆเลย และน้องปายค่ะ ก็มาตอบกลับนะคะว่า thank you มากๆเพื่อน เออ น่ารักแบบนี้เลยทุกคนก็เรียกว่าจะพูดยังไงดีอ่ะ คือเขาก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ต้นนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ณวันนี้คือเขาก็เรียกว่าประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน แล้วก็ณตอนนี้ทุกคนก็คือกำลังแบบก้าวอ่ะแม่ก้าวขึ้นไปเรื่อยๆก้าวขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แต่ในความที่ก้าวขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็อยู่เคียงข้างกันแบบเสมอๆจริงๆ ก่อนหน้านี้ก็คือปัชดา
ครับ
เอ อ นะคะ ก็ไปร่วมงานกันอะไรใด ๆ แล้วงานของน้องนะคิวยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็ยินดีกับน้องด้วยทั้งคู่เลยนะคะ ที่ตอนนี้มีงานเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีความท้าทายใหม่ ๆ เกิดขึ้นในชีวิต มีโอกาสใหม่ ๆ เกิดขึ้นแบบเยอะแยะมากจริง ๆ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ เออ งานเยอะใช่ไหมแม่ช่วงนี้
ระวังงานเยอะมากนะ
อื ม นะคะ โอ้ อากงอากาศก็บ่ค่อยดีเท่าไหร่ เออ ดูแลตัวเองกันด้วยนะจ๊ะอะยังไงอนาคตก็เชื่อว่าเราน่าจะได้เห็นน้องปายเนี่ยไปยืนอยู่บนโพเดียมไหมแม่ เอ
ต้องมีแน่นอน
อ ถือธงถือถ้วยด้วยความภาคภูมิใจอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เป็นว่าชู <laughs> ทุกอย่างก็คือแบบ ใช่ไหมเปิดแคมเปญอะไรใดๆ โอ้อยากเห็นมากๆเลยนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นก้าวแรก แล้วก็ก้าวต่อไปจะเป็นยังไง เดี๋ยวมารอติดตามกันนะจ๊ะ
Okay.
อ๋อ ฝากปาชดาด้วยทุกคน เข้าวันนี้แล้ว ตีตั๋วไปดูกันนะนะคะ ทุกคนค่ะ ไปดูอีกหนึ่งผลงานของน้องๆ แล้วก็เรื่องนี้พี่ๆ ทุกๆ คนก็คือมีความตั้งใจมาก แล้วก็ใครที่ไปดูรอบสื่อแล้ว spoil ได้นะนิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่อจะแบบว่า <laughs> อย่าเยอะ spoil ได้แต่อย่าเยอะ จะได้เรียกแขกไงแม่เออแบบเชิญชวนให้ทุกๆคนเนี่ยไปดูไปอุดหนุนหนังไทยกันนะคะ
เออ
Okay.